สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาล์มสปริงนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป diet วันที่สองแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะกินอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะทุกคน ตอนนี้อากาศดีแบบอากาศดีมากอะลมเย็นๆสบายๆตอนเช้าอากาศดีมาก กินข้าวเช้ากันค่ะทุกคน อันนี้เป็นมื้อเช้าก่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่าที่บ้านทำอะไรไว้ โอ้ยต้มซุป ต้มซุปที่จะหมดหม้อแล้ว ต้มซุป ตักราดอย่างนี้เลยนะคะ อร่อย อืม กินข้าวกันค่ะ กินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้แม่ทำต้มซุปให้ นี่ค่ะ เป็นซุป เห็นไหม หมูสับ แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ เป็นซุป แล้วก็คลุกกับข้าว ข้าวขาว ผสมกับข้าวกล้องนิดหน่อย เมนูนี้คือแบบเป็นเมนูง่ายๆมากอะสำหรับคนลดน้ำหนักอะคือกินได้อะยิ่งแบบถ้าเราทำเองอะเราจะรู้ว่า มัน มันคลีนแน่นอนอะมันไม่ได้ปรุงอะไรแบบเยอะแยะมากมายหรือไม่ได้เค็มจัดอะมันอยู่ในแบบ จืดๆแบบพอดีพอดีนะไม่ได้เค็มจัดมาก อืมอ๋อ กินข้าวกันทุกคน อาหารกลางวันวันนี้นะคะ ส้มตำกับไก่ทอดค่ะทุกคน ก็โอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะที่ปั๊มได้ไดเอทนะคะทุกคนเป็นวันที่สองแล้วก็คือเป็นวันลดน้ำหนักของปั๊มนะคะ คือวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นคือปั๊มทานมื้อเช้าเสร็จ แล้วปั๊มก็ไปแบบทำธุระข้างนอกทำธุระข้างนอกแบบยาวแบบยาวมากๆจนมากลับมาถึงบ้านตอนประมาณ บ่ายสามแล้วคือตอนที่ปั๊มกินข้าวเช้าอ่ะคือกินตอนประมาณแปดโมงครึ่งก็คือยาวจนตั้งแต่แปดโมงครึ่ง จนถึง บ่ายสามอะยังไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วพอบ่ายสามมาถึงบ้าน ก็ทานอาหารนะคะ ทานเป็นส้มตำกับไก่ทอดกับที่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าที่บ้านอะซื้อมา ซึ่งแบบ เดี๋ยวบางคนก็จะถามว่าเออทำไมกินไก่ทอดทำไมถึงกินส้มตำอะไรเงี้ย คือส้มตำอะกินได้นะคะ มันคืออาหารแบบ วัตถุดิบมาจากธรรมชาติทั้งนั้นไม่มีอาหารอะไรแปรรูปนะคะ แล้วก็อย่างที่เรากินไก่ทอดคือส่วนที่เป็นไก่ทอดเนี่ย คือไก่ทอดมันจะมาชิ้นใหญ่แบบ อุ่มๆนะคะ แต่ว่าปอมไม่ได้กินทั้งหมดทั้งชิ้นนะทุกคนปอมก็กินไก่ทอดกับส้มตำปอมกินไก่ประมาณชิ้นแค่นี้ก็คือเป็นแบบ ส่วนอกอะทุกคนแบบชิ้นประมาณประมาณแค่นี้นะคะ ก็คือแบบมันก็มาชิ้นใหญ่แหละแต่ทุกคนแต่ว่าปั๊มก็หักแบ่งครึ่งกับคนที่บ้านนะก็คือกินแค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็กินข้าวหนึ่งทัพพีนะคะ ก็ไก่ทอดอ่ะมันก็กินได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเราอย่ากินบ่อยหนึ่งอาทิตย์ก็คือกินได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ ของทอดแล้วคือสัปดาห์นี้หรือว่าแบบวันต่อๆไปอ่ะปั๊มก็จะไม่กินของทอดแล้วเนื่องจากว่าวันนี้ปั๊มกินได้กินของทอดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็คือการไดเอทในครั้งเนี้ยปั๊มจะเลี่ยงแบบของทอดของแปรรูปนะคะ อะไรต่างๆ ขนมอะไรต่างๆนะก็จะทานอาหารที่แบบมาจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างคลีนแล้วก็ มาจากธรรมชาตินะคะ ไม่ค่อยมีของแปรรูปพวกขนมอะไรเงี้ยก็จะหยุดก็ก็คือทานเป็นผลไม้แทนอะไรเงี้ย แล้วก็มื้อเย็นหลังจากที่ปั๊มกิน ส้มตำกับไก่ทอดไปตอนบ่ายสามนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นอะก็คือไม่ได้กินอะไรเลยจนจนถึงเนี่ยจะเข้านอนก็คือแบบไม่ได้กินอะไรเลย ก็เพิ่งมาหิวตอนประมาณหกโมงเย็นนะคะปั๊มก็เลยกิน ส้มไปสองลูกก็คือส้มส้มส้มเขียวหวานธรรมดาเนี่ยส้มธรรมดาเนี่ย ไปสองลูกนะคะ แล้วก็ทานน้ำตาม ก็คือตอนนี้ก็คือ ใกล้จะถึงเวลาเข้านอนแล้วก็คือยังไม่ได้หิวอะไรอีกเป็นพิเศษนะคะ ก็คือวันนี้ทานได้แค่นี้จริง ๆ ที่จริงอ่ะมันทานไม่ครบมื้อนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าวันนี้เราติดธุระไปข้างนอกก็เลย ไม่ได้ทานอะไรนะคะ ก็คือเพิ่งมาทานตอนเย็น แล้วก็ตอนบ่ายสามข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็หกโมงทานส้มสองลูกก็คือแค่นั้นเลย แล้วก็ปริมาณการกินน้ำในวันเนี้ยก็ถือว่าการกินน้ำ ไม่ค่อยมากพอนะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค วันนี้ปั๊มกินน้ำไปประมาณสองลิตรนิดๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วปั๊มจะต้องกินประมาณ สามถึงสี่ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ ขอให้เรากินมากกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรอะสองลิตรนี่คือแบบโอเคมากๆ สองลิตรขึ้นไปอะคือโอเคมากๆ วันนี้ปั๊มก็ได้กินไปสองลิตรพอดีนะทุกคนก็ ก็ การในวันที่สองของการลดน้ำหนักวันที่สองของปั๊มในวันนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนกับแบบปริมาณอาหารที่เรากินก็ถือว่าพอดีแล้วก็พอเหมาะ กับที่ร่างกายได้รับนะคะ เดี๋ยวก็แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า ปอมจะทานอะไรบ้างแล้วก็ มีทานอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้เป็น ไดเอทวันที่สามของปั๊มนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ